ปาดพี่น้องคะพุ่นนะ ปาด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 อีพ่ออีแม่ข่อยเอ้ยพุ่นนะจ้ะ หาว่าแพ้วตัวพุ่นพี่น้อง พุ่นนะคะ ว้ายพุ่นนะ มาเด้อบัดที่นี่ผู้ใดสิเก็บเห็ด มาค่ะมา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 
สวัสดีค่ะคุณผู้ดูคุณผู้ชมนะคะมาเจอกันกับ
พ่อใส่
PRAEW ค่ะสะใภ้นอร์เวย์เขาป่ามาเราก็เห็นเลยเด้จ้ะพี่น้อง เอาอีกแล้วเห็ดดอกใหญ่อีกแล้วจ้ะ ได้บ่นี่ คันมาสองมือขึ้นหลังน่าจะได้ค่ะ <laughs> ไม่ได้เลยนะคะเอาไว้นี่ค่ะ นี่ เขาป้ามากอะเห็นเห็ดเลยเด้จ้ะ แพ้วเห็นเห็ดเหลืองอยู่อีกฝั่งพุ่นเดี๋ยวเราไปเบิ่งกันจ้าพี่น้อง พี่น้องคะแพ้วเห็นเห็ดเพิ่งอีกแล้วจ้า โอ้ยบ่ทันอีกแล้ว เห็ดป่านี่คือหนอนหลายแต่บัดนี้ ได้บ่น้อมื้อนี้จ้าได้บ่น้อ คือเป็นจังซี่เนาะ มาค่ะพี่น้องบัดนี้แพ้วเห็นป่าเห็ดเหลืองอีกแล้วค่ะ นี่จ้า พี่นะพี่น้องเห็นว่าเจ้า กำลังเกิดนี่ นี่ค่ะพี่น้องค่ะเห็ดเหลืองเห็นบ่นี่ นี่ค่ะเห็ดเหลืองนี่ก็เห็ดเหลือง นั่นก็แมนนี่ก็แมนค่ะแล้วก็ อยู่ใส่อีกแล้วว่างหัน อยู่ในป่าซื้อนี่ก็แมนจ้ะพี่ พี่น้องค่ะเห็นบ่ เห็ดเหลืองทั้งนั้นเลยค่ะ นี่จ้ะ เห็ดจังใดจังสิพี่น้องจังสิเห็น แล้วแพ้วขออนุญาตถือกล้องแล้วกันนะคะ ป้าดพี่น้องจ้างามคักเบิ่งเนี่ย ข้างถนนอีกแล้วค่ะ ขออนุญาตเก็บก่อนนะคะเดี๋ยวแพ้วจะไปตัดขาทีหลังอุ้ยพี่น้องค่ะงามคักเบิ่งเนี่ย ป่าข้างกันถนนป่าเก่านั่นแหละจ้ะที่แพ้วมาเอาทุกปี ป้าดพี่น้องค่ะเบิ่งเนี่ย สามดอกนี่ก็ฟินาเล่แล้วแม่เบิ่งเนี่ยค่ะ งามคักพี่น้อง ว่ามันเหยียบมุนเมื่อละทีพุทธทางล่าง พี่จ้ะ พี่น่ะเห็ดน่ะ อันแสงแดดนะคะแสงแดดตอน1 ทุ่มนะคะ โอ้ประท่าน1 ทุ่ม6 โมงกว่าค่ะแดดกำลังสิ ลงนะคะตะเวนคอยแล้ว ค่ะพี่น้อง เห็ดทั้งนั้นจ้ะนี่ พี่ เห็ดเกิดในหูค่ะ เอาได้ป่ะเนาะนี่จ้ะ ได้อยู่ อยู่ใส่ระวังหันเห็นอยู่แป๊บๆ นี่จ้า
นี่ค่ะพี่น้องเห็นบ่ คันตาบ่ดีบ่ได้กินได้เห็ดเหลือง ถ้าไปยิงเป็นป่าจังซี่นะคะ ต้องได้ผีเบิ่งนะคะ แม่มันนี่มดแตกมาแล้ว นี่แม่จ้าเห็นบ่ อยู่ในหูจังซี่พี่น้อง นั่น เห็นบ่จ้ะ เห็ดทั้งนั้นนะคะเนี่ย เกิดอยู่ใต้ลวดหนามมันก็ขึ้นบ่ได้แล้วตัวนอหญิง นี่จ้ะ จะมาเอายากแท้ละนี่ นี่จ้ะ ขณะนี้เป็นอันไหนมดขึ้นหลายจ้ะนี่ ได้บ่นี่ หั่งมดพี่น้อง ไปเฮา มดสิกัด นี่ก็แม่นพี่น้องจ้า แต่ว่าเฒ่าแล้วบ่เอาค่ะ ใหญ่อวยทางค่ะบัดนี้ ทางนี้บัดนี้ รถมาอีกแล้ว อยู่ไสล่ะบางหัน โอ้ย เกือบแม่นเหยียบจ้านี่ รถเมล์ นี่พี่น้อง มาสิอาย พู้นน่ะ มีแต่ดอกงามๆ จ้ะ บ่อายดอกเด้อ เห็ดมีแต่ดอกงามๆ ปานนี้ โอ้ย พี่น้อง นี่เด้จ้า พี่เด้จ้า พี่เห็ดเด้นี่ โอ้ย เกือบแม่นบ่เอา เกือบแม่นบ่เห็น มันบ่ใครอันนี้เด้จ้ะ พี่แม่ เห็ดทั้งนั้นนี่ โอ้ย แล้วมาเกิดอยู่เลิกแท้คุณ ติดเกิดอยู่กลางถนน ข้างถนนก็จริงอยู่ แต่ว่าหญ้าอันนี้มันสูงจ้ะ พู้นน่ะ แม่มันนี่พี่น้อง เห็ดเกิดอยู่ในฮู มาเด้อค่ะ เก็บเห็ดเด้อ เกิดอยู่ในฮูปานกบบัดนี้ เดี๋ยวจั่งสิไปตัดขาทีหลังจ้ะ ตาย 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 เกิดอยู่ในฮู เบิ่งขาพี่น้อง พู้นน่ะจ้ะ พู้นน่ะแม่ งามคัก พี่น่ะ พับเพียบเก็บเห็ดอยู่ข้างถนน ไทบ้านก็สิอุกอังทังเทนำหญิงอีกแล้ว <laughs> พี่น้อง เห็ดเกิดอยู่ในฮูจ้ะ เคยเห็นบ่ นี่ ในโพรงหญ้าติดถนนนี่แหม แพ้วมาเอาทุกปีป่านี่ ปีนี้ก็หลายคือเก่านั่นล่ะจ้ะ พี่นะแม่พี่น้องจ้ะ นั่นจุ่มหนึ่งแพ้วเก็บกองไว้ เดี๋ยวเราไปตัดขาจ้ะบัดทีนี้เนาะ อ้ายพี่น้องเบิ่งแหน่ แพ้วเหยียบหัวปีเบิดแล้ว คือเฮ็ดจั่งซั้น <laughs> มันบ่เห็นเนาะ อยู่ในหญ้าเนาะ นี่แม่จ้ะ ขอโทษขออภัยเด้อหญิง แม่บ่เห็น <laughs> โอ้ย พี่นะแม่จ้ะ อย่าเกิดหลายแม่ นำข้างถนนหมู่นี่แม่ เนี่ย ถนนแม่ อย่าเกิดคักยังวะ เห็ดจุ่มนี่ พี่น้องจ้า ว่าแม่นหมดแล้วนี่ ตาดีคักหวา พี่นะจ๊ะ เห็ดเกิดอยู่ในรูค่ะทุกคน ออกบ่ได้ พุ้นนะจ๊ะ เห็ดอีหยังคือมาเกิดอยู่ในฮูจังสิ โอ้ย พี่น้อง พี่แม่ค่ะ มันกำลังสิเกิดแม่ บ่พีเบิ่งมันมาสิได้จังสิ นี่ค่ะ พุ้นน้อยๆ เนี่ยๆ กำลังเกิดจ้ะ โอ้ย เสียดายดอกนี้เด้ เห็นแล้วเอาเลยเนาะค่ะเนาะ น้อยๆ นี่ แดดบดแล้วบัดนี้ มืดแล้วเด้บัดนี้ แพ้ว่าสิไปอีกป่าหนึ่ง ป่าเห็ดเหลืองหลายๆ นะจ๊ะ คือสิค่ำแท้เนาะ คันไปพ้อเห็ดเหลืองแล้วเก็บแล้วบ่เป็นบัดนี้ คือมื้ออื่นจั่งไปพี่น้อง ว่าจั่งใดคะ พี่นะแม่ ตัดขาก็สิบ่แล้วง่ายเด้จ้ะนี่ มาตัดขาบัดนี้จ้ะ พี่น้อง แพ้วกำลังสิก้มลงตัดขาเห็ด <laughs> นั่น โอ้ย เอาเหมิด เอาเกลี้ยง เอาเผียน เฮาสิบ่ได้มานั่งพีหาในนี่ติพี่น้อง เห็นอีกแล้วพี่น้องจ้า นั่นเห็นบ่ เอาอีกก่อน <laughs> กำลังสิก้มลงตัดขาเห็ดเนาะ เอามาจ้ะ ตัดออกไปหลายๆ จักหน่อย ป๊าด ดอกนี้แหม ก็สมงามแท้นี่ ตัดไว้นี่ค่ะ ปีหน้ามากินอีกข้างถนนเฮา คันมาเก็บผู้เดียวจังซี่กล้องก็ตั้งได้จ้ะ สะดวกสบายดีเนาะ ถ้าไปหลายคนมันก็คือว่าล่ะจ้ะ แล่นนำเพิ่นเนาะ <laughs> มันตัดบ่ทัน มันตัดบ่ทันว่าซั่น มันถ่ายบ่ทันจ้ะ ผู้เพิ่นพ้อเห็ดเพิ่นก็อยากเก็บเนาะ PRAEW ก็แล่นนำก้นเพิ่นบ่ทัน คลิปก่อนนั่นมีพี่น้องคอมเมนต์มาว่า อุ้ย กล้องส่ายคักว่าซั่น ขอโทษขออภัยจ้ะ คลิปนี้แก้ตัวใหม่ค่ะพี่น้อง ไปอยู่บ่เนาะ โพนเห็ดเหลืองเฮานี่เนาะ คันไปก็ 3 ทุ่มพุ้นละจ้ะ จั่งสิแล้วมื้อแลง เพราะว่าเห็ดโพนนั่นหลาย ใช้คำว่าโพนนะคะ บ้านนอกจริงๆ เชียวๆ หลายอีหลีโพนนั่นน่ะ ปีก่อน PRAEW ได้ 6 กิโล พุ้นแหม ได้จั่งซี้เนาะ พี่น้องคะ แดดบดแล้วเด้อบัดนี้ งาม ข้าวตัดจะแดดบดแล้วค่ำแล้ว คราวเดียว เริ่มสิเข้าอันหมดหน้าฮ้อนนี่แดดบดไวจ้ะ นั่น จะเป็นจากเหี่ยเนาะ เนี่ยเกือบเฒ่าแล้ว นี่แหม PRAEW มักจั่งซี้จ้ะ ขานี่แหม ยาวคัก คันมีเวลา PRAEW ก็อยากตัดขาไว้ป่าจ้ะ เพราะว่าปีหน้าสิได้มาอีกเนาะ อันนี้เฒ่าละ ไปผัดใส่เนยจ้ะ แกงก็แซ่บ เห็ดเหลืองนี่ เห็ดเผิ้งสองดอกตาย อู้ย พี่น้องคะ นี่ดอกหนึ่ง <laughs> พี่เบิ่งติ มันจั่งซี้ติ จั่งสิเห็น นี่แหม มันเกิดอยู่ในมอดจั่งซี้ มันบ่เห็นเลยพี่น้อง หญ้าดกๆ หกๆ จั่งซี้ เดี๋ยวไปต่อกันจ้ะ นี่แหละค่ะพี่น้อง จอดแรกนะคะ มืดแล้วแหม แดดบดปุ๊บ มืดปั๊บเลยจ้ะ นี่ป่าเห็ดเผิ้ง PRAEW อยู่ข้างทาง PRAEW มาหาเก็บนี่เห็ดแต่อยู่ข้างทางเด้ <laughs> เข้าไปเลิกคนเดียวก็ย้านเนาะ มาผู้เดียวเนาะจ้ะ หากินข้างทางนี่ละเฮา ป๊าด พี่น้อง เห็ดลักเฒ่าหนีจาก PRAEW แหม พุ้นดอกหนึ่งจ้ะ คือเฮ็ดจั่งซี้นี่ หนู แหม มันนี่ ล้มปางงางอยู่บัดนี้ อุ๊ย ขาแน่นอยู่พี่น้อง ขาแน่นอยู่จ้า เอาอยู่เด้อนี่ มาแม่หญิง มานำแม่ แม่หญิง พุ้นจ้าดอกหนึ่งแล้ว เฮาไปเบิ่งว่าสิเป็นจั่งใด มา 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 มานำกัน เย้ย เห็ดลักเกิดอีพ่ออีแม่ พุ้น เฮ้ย พี่น้อง ขาแน่นแท้ เอา เอา ยากตัวถาดกินคือเก่าล่ะเฮาพี่ มึงแน่ล่ะ ขาจะมาเป็นตะลึกแท้หญิง เอาไว้ถ่ายเพิ่นเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ซะเนาะจ้ะ ดอกบักใหญ่ทอบ้านทอเมียง ดอกนี้เฮาสิมาชำแหละดอกนี้ มา แน่นอยู่จ้ะ แน่นอยู่ คันบ่ได้ดอกก็เอาขาก็ยังดี อันไปฉีกๆ แล้วก็ทอด เอาขา <laughs> ดอกนี่เป็นลักษณะใด เอาไว้นี่จ้าดอก นี่ ให้เพิ่นเป็นร่มโพธิ์ร่มไทร นี่ มาคราวเดียวก็ได้เห็ดแกงหนึ่งเลยจ้าพี่น้อง เอาละค่ะ ย้ายหม่องแล้วนะคะ แพ้วนภาหากินข้างป่าจ้าพี่น้องค่ะ นี่ตะกร้าเห็ดเฮา <laughs> เพราะว่าป่านี่แพ้วมาเก็บกับน้องภูมิปีกายนี่จ้าพี่น้อง มาเก็บกับน้องภูมิปีที่แล้วเนาะ ได้ 6 กิโลจ้ะ ป่านี่เห็ดเหลืองอย่างเดียว บ่แม่นป่าดอก โพนนั่นแหมจ้าพี่น้องเห็นบ่ ต้นสนต้นเดียวนะ สูงๆ นะ ขึ้นโพนมาหั่น 6 กิโลค่ะ ได้ปีที่แล้ว ปีนี้เดี๋ยวไปเบิ่งว่าสิได้หลายบ่ แต่ว่าแพ้วเห็นแล้วเด้จ้ะ ขี่รถผ่านมาหั่น ไปกลับรถกลับขึ้นมาเนาะ เห็นแล้วนะคะ ว่ามันเยอะ เหลืองเออเฮ้อเลยค่ะทุกคน ไปจ้ะ เห็นไปค่ะ พี่ ขนาดทางขึ้นเด้นี่พี่น้องจ้ะ พุ้น นางเกิดลามลงมาฮอดพี่จ้ะ สูงเติบเด้ <laughs> เดี๋ยวขออนุญาตขึ้นเขาก่อนนะคะ เดี๋ยวไปเก็บให้ดูนะคะ มาค่ะพี่น้องจ้ะ ป๊าด งามคักแหม มึงเนี่ย อุ้ย แต่ว่าฝนตกใส่ชุ่มๆ จักหน่อย ตัดขาจ้ะ ตัดขา เพิ่นตะกี้เพิ่นบ่ได้เกิดลามฮอดพี้เด้จ้ะ เอ้า มีดบ่เข้าบ่ คือเป็นจั่งซั้น โอ้ เมื่อย ขึ้นเขามา พี้ค่ะบัดนี้ พี่น้อง ของจริงอยู่พี้ค่ะ เดี๋ยวเด้อ นี่ ลงเนินไปนี่ พี่น้อง ก่อนไปเบิ่งเห็ดดอกนี่ โคตระเห็ดเว้ย เหลียใจเด้ งามงามพี่น้องค่ะ เกิดอยู่ใต้โขดหินเลยไหม ปีนี้หม่องนี้คือซุ่มแท้ปีนี้ ทุกปีหม่องนี้สิแห้งเลยจ้ะ เพราะว่าถืกแดดเนาะ โอ้ พี่น้อง PRAEW เมื่อย อันเห็ดถืกฝนแล้วหยาบบัดทีนี้จ้ะ พี่น้องของจริงอยู่พี้ พี่น้องเห็นบ่คะ พุ้นน่ะ เหลืองๆ พุ้นค่ะ แม่นเห็ดหมดเด้จ้ะ นี่แหมพี่น้อง อยู่ในฮูจั่งซี้ก็แม่นหมดเด้จ้ะ เห็ดหมดเด้นี่ เฮ็ดจั่งใด PRAEW สิเก็บแล้วมื้อนี้ พุ้นไหมคะ พุ้น เหลืองเออเฮออยู่พุ้น มา มา มาเก็บเห็ดผู้ใดก็ได้ นั่น บักเห็บมาแล้ว ตัวหนึ่งแล้ว มา มาค่ะ บัดทีนี้ ปาด ในฮูนั่นเอาบ่ได้ดอกเด้อ พี่น้องจ้า งามงามพี่น้อง แข็งแกะแดดีดีหม่องนี้นะ ในฮูนี่จกบ่นอนี่ คืองามแท้นี่ แก่แล้วจ้ะ เอาไว้ซะเนาะ เฮ็ดจั่งใด ปาด พี่น้องคะ พุ้นน่ะ ปาด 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 อีพ่ออีแม่ข่อยเอ้ย พุ้นน่ะจ้ะ หาว่า PRAEW ตั๋ว พุ้น พี่น้อง พุ้นน่ะค่ะ ว้าย พุ้นน่ะ มาเด้อบัดทีนี้ ผู้ใดสิเก็บเห็ด มาค่ะ มา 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 พอใส่บ่เนาะ กะต่านี่เนาะ มาค่ะ <laughs> เมื่อยแล้วเด้ มีคนเหยียบนี่ เออ ตาย ฮอยคนเหยียบจ้ะ กะต่าเฮาอยู่ไส พี่น้องหลายอีหลีเด้จ้า PRAEW บ่ได้ตั๋ว เฮ็ดจั่งใดสิเก็บแล้วมื้อนี้ PRAEW อาจสิบ่ได้เก็บเอาหมดเด้อจ้านี่ เพราะว่ามื้อนี้คือสิบ่แล้วดอกคันเอาหมด ป่านี่มันทุกปีจ้าพี่น้อง บ่แม่นป่าโพน <laughs> เอา โอ้ย พี่น้องบ่เห็นก็บ่ปากเนาะ <laughs> พี่ PRAEW สิเอาดอกงามๆ มาสิจ้ะ พุ้นน่ะแม่พี่น้อง มันบ่น้อยเด้ เฮ็ดจั่งใด จั่งสิให้พี่น้องจั่งสิเห็นนี่ ตั้งกล้องเนาะ ตั้งจั่งใดล่ะกล้องก็ได้ เก็บก่อนเนาะจ้ะเนาะ จั่งมาตัดเทื่อเดียว คือสิได้ไปตัดอยู่เฮือนซ้ำบุ พี่น้องอย่าฟ้าวเบื่อเด้อจ้าเด้อ โอ้ย อันนี้เปื่อยคัก บ่เอาดอกจ้า สวยเลือกได้เด้มื้อนี้ หลายหลาย พี่น้องบ่เห็นก็บ่ปากเนาะ ตาซังเนาะหมู่เจ้า งามคักเนาะ แม่ อันนี้แน่นหลาย โอ้ย พี่น้องจ้ะ ทั้งกรอบทั้งแน่น มันอยู่ใต้ฮากไม้เนาะ มาจ้ะ พี่ เอาจั่งซี้จั่งงาม ถุงมือก็บ่ได้เอามา เมื่อย <laughs> เฮ็ดหลายก็เมื่อย ก็ยาก เฮ็ดน้อยก็ยาก มนุษย์เนาะ ก็จะมาเกิดอยู่ลึกแท้หญิง แม่เอายากแม่หญิง อันนี้ก็โคตรขึ้น นั่งขึ้นบ่ได้จ้ะ ตรงนี้ ตะลิตนจ้ะ 3 มื้อสิแล้วบ่เก็บโพนนี่ อันนี้ก็สิเมือซะก่อนละจ้า มื้ออื่นจั่งสิมาใหม่ ค่ำแล้ว พี่นะแม่จ้ะ ว่ามันน้อยๆ เด้พี่น้อง ปาด ขาเห็ดแม่ ฝนตกใหม่ๆ บัดนี้กรอบจ้ะ จั่งสิขึ้นบ่ได้เลย พี่น้องเห็นบ่ เห็บบ่ นั่น ไต่ดอมๆ อยู่นั่น เธอสิไปใส่อีก เห็บมานำเห็ดจ้ะ เห็บตัวน้อยๆ กลับบ้านนี่ต้องอาบน้ำโดยด่วนเลยนี่ เฮ็ดจั่งใดบัดนี้พี่น้อง คือหลาย ป๊าด คืองามแท้จุ่มนี่ มีแต่ดอกงามๆ พี่น้องจ้า เบิ่งแน่ล่ะ เบิ่งผลงานเฮาแน่ล่ะ บ่ทันได้เคิ่งป่าอยู่พี่น้อง พู้นน่ะ เฮ็ดจั่งใด๋สิแล้วมื้อนี้ พี่นะจ้า แล้วบ่มื้อนี้พี่น้องว่า เฮ็ดจั่งใด เราจะแล้วไหมคะวันนี้ค่ะ อยากมีคนมาเก็บซอยเด้จ้าพี่น้องมาเด้อ ผู้ใดบ่ทันได้เก็บเห็ดปีนี้ หลายคักเอา รถมาอีกแล้ว โอ้ย พี่น้องคะ บ่ไหวแล้วค่ะ เมื่อยแล้วเด้อมื้อนี้ มื้ออื่นพุ้นละเนาะจ้า จั่งว่ากันใหม่ แล้วมื้ออื่นพาสิมาเอาอีกจ้ะ มื้อนี้ค่ำแล้วแหม ลูกก็สิถ่าเนาะ แม่ก็ยากนำแต่เห็ด เจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อพี่น้องจ้า อีกคลิปหนึ่งเด้อ มื้อนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีจ้า